หอยนะครับ กินหอยแรงดีนะครับ กินหอยแรงดีนะครับ กินหอยเขายั่งกินหนังเขาเบิดเนาะ สโลแกนคำโบราณเพิ่นว่า มื้อนี้ผมเองนะครับ โก้นักล่าเห็ดกะพามาทามนะครับ ฟังทามนะครับ ทามตัวนี้ก็เป็นเขตของอำเภอเมืองอุบลนะครับ ถูกน้ำท่วมนะครับ ข้าวพี่น้องเฮาก็เสียหายไปหลายแปลงนะครับ ไปหลายไร่อยู่นะครับ นี่นะครับเนาะ แต่เพิ่นก็ได้ยินเสียงรถบ่ รถเพิ่นก็เกี่ยวอยู่นะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็มาตามสโลแกน กินหอยเขายั่งนะครับ กินหนังเขาเบิด หนังนี่หมายความว่าหนังเค็มนะครับ กินหอยนี่ก็คือหอยจุบเนาะ หอยจูบเฮา หอยขม เฮามัวแต่จูบนะครับ จุ๊บจุ๊บจุ๊บอยู่หั่น ข้าวบ่กินจักเทื่อนะครับ คาแต่จูบหอยนะครับ เฮาบ่ได้เอาข้าวใส่ กินหนังนี่ยำตัวใดเค็มนะครับ หนังเค็ม หนังควายนะครับ ข้าวนี่ยัดใส่ยัดใส่ มันก็เลยเป็นที่มาของว่าคำว่า กินหอยเขายั่ง กินหนังเขาเบิด มื้อนี้ผมเองนะครับก็ได้มาขัวหอยเนาะ ผมก็บ่ได้เอาหยังมามากมายนะครับเนาะ ก็พอได้อยู่นะพี่น้อง นี่ครับ มันขัวนะครับ นี่หอยนะครับ นี่นะครับ เอาขัวเอานะครับ เอาเสียมขัวเนาะ อยู่ในยูทูบ เป็นแต่เพิ่นลงยูทูบนะครับ แต่บ่หลายดอกพี่น้อง น้ำมันยังบ่ทันบก บางหนองบางไฮ่ก็บ่ทันบกนะครับ หอยมันก็ยังเลยเปียกอยู่นะครับ นี่ละหอย ผมเอาตามานะ ผมก็จะตากแดดไปเนาะพี่น้อง ครับ นี่ประมาณนี้เนาะ นี่เบิ่งบางเงามันจึงสิเห็น นี่ก็คือเฮาจะเสียตามริมคันนานะครับ เสียตามริมคันนาแบบจังซี่นะครับ นี่ เฮาก็สิเสียมาเรื่อยๆนะครับ มันหกนะครับ นี่เฮาก็สิเสียมาจังซี่นะครับ เสียไปจนสุดนะครับ มาบ่ทันเขาเจ้า เขาเจ้ามาเสียก่อนพี่น้องเอ้ย ครับ สมัยตั้งแต่นะครับ อยู่นี่ใหม่ๆ มันยิงหนูนะครับ ยิงหนูทาม ใช้ปืนแก๊ปยิงนะครับ โอ้ พี่น้อง นก นกกระยางเนาะ โอ้ หลายนะพี่น้อง โอ้ หลายอย่าง คนหากิน สัตว์ก็หากินคือกัน ว่าบ่เป็นเนาะ นะครับ ผมก็ขอยุติคลิปลงเพียงแต่เท่านี้นะครับเนาะ เบิ่งนกซะก่อน ฮ้อนนะพี่น้อง อยู่ตามดีมีฮ่มไม้เนาะ ผมก็ขอยุติคลิปลงเพียงแต่เท่านี้เด้อ กินหอยเขายัง กินหนังเขาเบิดนะครับ สโลแกน กินหอยแรงดี กินแรงถอย กินหยังพี่น้องฮู้ดีเนาะ กินหอยแรงดี กินหาแรงถอย ครับ ทั้ง FC ใหม่ FC เก่านะครับ พี่น้องใหม่พี่น้องเก่า บ่ว่าอยู่ในประเทศไทย นอกต่างประเทศ ทุกมุมทั่วโลกนะครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับโก้นักล่าเห็ดแชนแนลนะครับ บ๊ายบาย ปูนๆ